ครับวันนี้เราก็มาไขข้อข้องใจนะครับ กับการเติมน้ำมันนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมัน E85 นะครับ น้ำมัน E85 นะครับที่ซื้อมานะครับก็ใส่ไปแล้วนะครับ ซื้อมาใช้หลายแกลลอนแล้วนะครับ นี่นะครับน้ำมัน E85 ก็จะเทเข้าไปเลยนะครับ น้ำมันก็จะออกสีม่วงใสนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้บ่อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เติมมอเตอร์ไซค์นะครับ เติมรถยนต์ รถเก๋งนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ที่จริงนะครับ น้ำมันนะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่า อยู่ในเมืองหรืออยู่ นอกเมืองอยู่บ้านนอกอะไรนะครับ มันอยู่ที่ น้ำมันของเรานะภาชนะที่เราบรรจุนะครับ ภายในนะครับต้องใสสะอาดนะครับ ไม่มีฝุ่นไม่มีตะกอนไม่มีน้ำไม่มีอะไรเจือปนนะครับจะต้องเป็นน้ำมันที่สะอาดนะครับ อันนี้ แกลลอนนี้ปกติจะเป็น แกลลอนสีขาวนะครับ ตอนนี้มันออกสีเหลืองๆนะครับ เพราะว่าเราใช้มาหลายปีนะครับ แต่เราเน้นภายในให้สะอาดนะครับ สะอาดปราศจากฝุ่น โทษที ปราศจากฝุ่นละออง พวกขี้ดินขี้ฝุ่นต่างๆครับ พวกเศษ ตะกอนน้ำนะครับ เศษเล็กเศษใหญ่ต่างๆครับ พยายามอย่าให้มีนะครับ จะอยู่ในเมืองหรือนอกเมืองมันไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เห็น หลายๆคนบ่นกันครับว่าไปเติมน้ำมัน ไปตามบ้านนงบ้านนอก ไปเติมตามในเมืองมันไม่เกี่ยวเลยนะครับ มันอยู่ที่ภาชนะที่คุณใส่นะครับ ว่ามันสะอาดไหม มีฝุ่นมีอะไรไหมนะครับ จะน้ำมันยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับไอ ตัวไหนก็ตามนะครับ ถ้ามันมีฝุ่นมีตะกอน มีสิ่งสกปรกเจือปนนะครับ บางทีเราไปเติมตามปั๊มใหญ่ๆแท้งใหญ่ๆนะครับ บางทีเขาไม่เคยล้างบ่อล้าง แท้งนะครับ ฝุ่นตะกอนน้ำที่เจือปนอยู่ภายใน เวลาเขาเติมให้คุณน่ะ คุณไม่เห็นหรอก นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณไปซวยนะครับ ไปจอดเติมนะครับ บางปั๊มนะครับ ที่มันมีการรั่วการซึมอะไรต่างๆนะครับ บางทีน้ำฝนแหละ มันไหลมานะครับก็ขุดแท้ง วางแท้งใต้ดินไว้นะครับ มันรั่วมันไหลเข้าไปนะครับ จบเลยนะครับ มีการเจือปนนะครับ ไปเติมรถคันไหนก็สะดุดนะครับ ต่อให้ เป็นน้ำมันเทพขนาดไหนก็ตามนะครับ เดี๋ยวเรา มาลองสตาร์ทดูนะครับ อันนี้เป็นรถ รุ่นเก่าเลยนะครับ นี่ครับไฟหน้าปัดโชว์นะครับ อันนี้จะเป็น ที่ชาร์จนะครับ ก็ที่ชาร์จรุ่นนี้ก็จะมี ไฟบอกตำแหน่งบอกโวลต์ด้วยนะครับ ว่าแบตของเรานะครับ มีกี่โวลต์อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาใส่ง่ายๆนะครับ แค่ถอดที่จุดบุหรี่ออกแล้วก็ ใส่ตัวนี้แทนเข้าไปก็ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับ เสียบสวิตช์กุญแจแล้วก็ สตาร์ทนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยนะครับท่านผู้ชม ติดง่ายครับ วัยรุ่นยุค 90 ครับวัยรุ่นยุค 90 นะครับ ฟังเสียงกันดูครับ โอ้ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวครับ รถนี้ก็มีทั้ง แอร์นะครับแอร์เย็นๆนะครับ แล้วก็มีพัดลมเสริมอีกนะครับ อันนี้หนาวหนาวเลยนะครับนี่ ยิ่งเป็นหน้าหนาวเลย พอดีว่าจะออกไป เทส ให้ท่านผู้ชมนะครับชม พอดี มันออกไปไม่ได้นะครับมันติดซาเล้งคันนี้นะครับ เจ้าของไม่มาเอาสักทีนะครับ รถก็เลยออกไม่ได้นะครับ ซาเล้งคันนี้ซ่อมเสร็จหลายวันแล้วนะครับไม่เห็นมาเอาสักทีนะครับแจ้งเจ้าของมาเอาก็ไม่มาเอานะครับ ว่าจะเอา คันนี้นะครับไปเทส วิ่งซิ่งให้ดูนะครับ ก็ไม่มาเอาสักทีนะครับ ก็ออกขี้เกียจ เอาออกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆนะครับ ก็จะวิ่งให้ดูนะครับว่า มันใช้ได้นะครับ มันใช้ได้ ซาเล้งไข่นะครับ ซ่อมเสร็จแล้วมาเอาด้วยนะครับ ว่าจะเอาไปเทสให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ก็ฟังเสียงกัน ไปก่อนนะครับ ฟังเสียงกันไปก็พอครับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้า มีโอกาสจะเอาไปวิ่ง ข้างนอกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ไปวิ่งมา แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมนะครับ วิ่งลุยโคลนลุยฝุ่นนะครับ ลุย ตามสนาม หญ้านะครับ มันฟรีนะครับ มัน วิ่งไม่ออกครับ มันต้องวิ่งกับถนนลาดยางเรียบๆนะครับ ไปเจอฝนตกครับ รถวิ่งไม่ออกเลยนะครับ สนามหญ้าแล้วก็มีขี้ดินขี้ ฝุ่นขี้โคลนนะครับ ล้อฟรีนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ล้างเช็ดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไขข้อข้องใจนะครับ เรื่อง น้ำมันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เรานะครับ จะเติมแบบไหนก็อยู่ที่เราจะ ใช้นะครับ จะใช้เป็นน้ำมัน ออกเทน น้ำมันเบนซินนะครับ จะ 91 95 หรือ E อะไรก็ตามครับ E20 E85 นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เน้นความสะอาดนะครับ ของภาชนะ หรือ สิ่งที่เราไปบรรจุนะครับ หรือเราไปเติมนะครับ ว่า น้ำมันนะครับ มันใสมันสะอาดนะครับ ไม่มีฝุ่นตะกอนเจือปนนะครับ รถเราก็ พวกกรองต่างๆ ในรถก็จะไม่ต้อง รับภาระหนักนะครับ ถ้าไปเจอฝุ่นเจอตะกอนก็ยังดีนะครับ ยังมีกรองที่ดัก แต่ไปเจอน้ำนี่จบเลยนะครับ รถสะดุดนะครับ แล้วก็บางทีก็ถึงกับรถดับสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อ เราได้นำไปใช้นะครับ ไปคิดใช้นะครับ ก็ อาจจะ มี ผลดีกับ หลายๆคนนะครับ ก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ก็ได้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย